สถานการณ์ป่าชายเลนของเราในตอนนี้น่าวิตกครับ เพราะปัจจุบันคงเหลือพื้นที่ป่าชายเลนอยู่เพียงหนึ่งล้านห้าแสนไร่เท่านั้นนะครับ และเกือบครึ่งของพื้นที่ป่าชายเลนที่เหลืออยู่อยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมากๆแล้วครับ จากพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยในทรัพยากรป่าชายเลนของชาติเป็นอย่างยิ่ง รัฐบาลโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จึงได้จัดทำโครงการปลูกป่าชายเลนถาวรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสทรงพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ มาถึงตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการเป็นอย่างไรบ้างนั้น ท่านผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนมีคำตอบให้กับเราครับ
โครงการปลูกป่าชายเลนถาวรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์นะครับ เรามีเป้าหมายที่จะ ดูแลรักษาฟื้นฟูป่าประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ไร่นะครับ ปัจจุบันนี้ทำมาแล้ว สอง ปี ปีสี่เจ็ดและสี่แปด ก็ได้ผลดีมากนะครับ พื้นที่ป่าชายเลนได้รับการฟื้นฟูไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ประมาณนะครับ ส่วนเขตพิทักษ์ป่าชายเลนก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ใกล้ๆเคียงกัน การปลูกป่าชายเลนต่างๆเนี่ยเราเราเราบอกแล้วว่าเราต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นทุกกิจกรรม ไม่ว่าปลูกป่าว่าทำเขตพิทักษ์ชาวบ้านที่อยู่ใน พื้นที่ป่าชายเลนอาศัยรอบๆเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของเรานะครับในการเข้ามาร่วมในการปลูกป่า ในการ เป็น ผู้พิทักษ์ป่าให้กับเรา
เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีครับผมจึงอยากจะขอเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยทุกคนครับร่วมแรงร่วมใจการดูแลรักษาและฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนของเราเพื่อเทิดพระเกียรติถวายเป็นราชสักการะและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยพร้อมเพรียงกันครับ สำหรับสัปดาห์หน้าครับจะมีกิจกรรมดีๆของโครงการมาให้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ